สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเอาเรื่องเก่ามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีสายจากทางบ้านโทรมาจากจังหวัดมุกดาหารเขาสอบถามว่า พี่รบกวนถามนิดนึงพอดีว่าพ่อหนูเนี่ยไปดาวน์รถยนต์มาคันหนึ่งรถกระบะขี่ไว้นานแล้วโดนยึดไปสัก 8-9 ปีได้แล้วมั้ง ขาดอายุความหรือยัง ก็เลยบอกว่าเช่าซื้อเนี่ยอายุความ10 ปีครับ อายุความ10 ปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามีบริษัททวงหนี้เนี่ยโทรมาทวงหนี้พ่อเขา พ่อเขาก็อึกอักอึกอักทำอะไรไม่ได้เพราะว่าแก่แล้วไม่มีเงิน น้องเขาเลยขอคุยน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะชดใช้ให้ค่าส่วนต่างเท่าไหร่คะ ทางบริษัททวงหนี้บอกว่าอยู่ที่ 75,000 บาทครับ น้องบอกว่า 75,000 บาทเนี่ยสูงไปนิดนึงพี่ลดให้หนูหน่อยได้ไหม ก็อยู่ที่ 50,000 50,000 ก็ยังไม่มีพอยังไม่มีเขาก็โทรมาถามเรื่อยๆน้องเขาก็อึดอัดไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้ทางปลายสายนะครับที่เป็นพนักงานเร่งรัดหนี้สินเขาก็บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าคุณยังไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ยลงไปถ่ายรูปบ้านคุณไว้ก่อน จะได้ทำเรื่องยึดบ้านคุณเลย ใจเย็นๆ เรื่องเนี่ยขั้นตอนมันจะต้องเป็นแบบนี้ พอเราถูกยึดรถไปก่อนเนี่ยเขาจะต้องมีหนังสือมาบอกเราว่ารถเนี่ยจะไปขายทอดตลาดที่ไหน ถ้ามีคนค้ำจะต้องมีหนังสือไปบอกเลิกสัญญาไว้บอกคนค้ำด้วย ถ้าจะไม่ผิดภายใน60 วันนะครับถ้าไม่มีก็ยกขึ้นต่อสู้ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะคดีไม่ต้องจ่ายนะก็จะต้องตัดส่วนออกไป แล้วถ้าเกิดว่าฟ้องคดีจริงๆ ก็จะมีหมายศาลมาที่บ้าน มีหมายศาลแล้วยังไงเราไปศาล ก็จะมีขั้นตอนการไกล่เกลี่ยอีก ไปไกล่เกลี่ยเขาว่าขอผ่อนหน่อยเท่านั้นเท่านี้อะไรยังไงก็คุยได้แต่ต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปจ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะ เราติดหนี้อยู่100,000ฉันจะขอจ่ายเดือนละ500ก็แล้วกันไอ้แบบนี้ไม่ได้ต้องเข้าใจว่าการไกล่เกลี่ยนี่คือทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์จำเลยเนี่ยจะต้องโอเคทั้งคู่นะจะต้องตกลงยอมกันทั้งคู่นะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีจะเอาเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ พอไปไกล่เกลี่ยไปตกลงกันได้เสร็จปุ๊บโอเคศาลพิพากษาตามยอมแล้วก็ไปจ่าย ถ้าเราผิดนัด โจทก์เขาก็จะยึดที่ยึดทางยึดทรัพย์สมบัติเราอันนี้ได้ ไก่อีกอันหนึ่งคือไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวเราก็ต้องไปบอกกับศาลว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวให้ศาลตัดสิน ไม่ใช่พอไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวคุยกันไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถกลับบ้านเลยแบบนี้หนีศาลนะถือว่าคุณไม่ได้มาศาล พอเราไปรายงานตัวต่อศาลศาลมีคำตัดสินมาให้เราจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะ กรณีนี้อาจจะให้เราจ่ายเงินที่อยู่ที่ 40,000 30,000 40,000 ก็ได้ เราก็ต้องเอาเงินสดไปจ่ายเขานะ ศาลจะกำหนดมาว่าให้จ่ายภายใน15หรือ30วันหรือเท่าไหร่ยังไง ไอ้แบบนี้นะครับและถ้าเรายังคงมึนๆเฉยๆไม่จ่ายอีก ทีนี้แหละเข้าสู่ขั้นตอนการสืบทรัพย์เพื่อบังคับคดีแล้ว เขาก็จะดูว่าเรามีบ้านมีที่ดินไหม ก็จะมีคำถามอีกว่าพี่หนูมีบ้าน อะยังไงอ่ะเพราะหนูเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านไอ้แบบนี้ไม่เกี่ยวเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของทะเบียนราษฎร์นะครับมันมีอยู่เยอะอย่างผมเนี่ยผมให้เพื่อนเป็นเจ้าบ้านบ้านผมนะ ผมอยู่บ้านหลังนี้แต่เพื่อนเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่สมุทรปราการอันนี้ก็ได้ เป็นแค่เจ้าบ้านไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้เป็นเจ้าของโฉนดเขายึดไม่ได้ทำความเข้าใจกันใหม่ ทีนี้ถ้าไม่มีที่ดินก็ไปดูเงินเดือนดูโบนัสดูโอที แล้วถ้าไม่มีล่ะไม่มีไปดูคนค้ำคนค้ำมีไหมถ้าคนค้ำไม่มี เจ้าหนี้ก็จะมีคำพิพากษาเนี่ยที่ถือว่าเนี่ยอีก10 ปีเพื่อจะรอยึดทรัพย์คุณ หลักๆให้เข้าใจแบบนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าพอเราติดหนี้เขาเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ภาคสนามลงมาถ่ายรูปบ้านเราจะยึดบ้านเลยเนี่ยไม่ใช่ เขามีขั้นตอนการบังคับคดีของเขา เอาอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าใครมีคำถามทางกฎหมายเนี่ยเข้ามาสอบถามได้ที่กลุ่มนี้ หรือจะสอบถามผมเป็นการส่วนตัวเลยอันนี้ไม่มีปัญหาติดต่อที่ช่องทางนี้ครับ แล้วถ้าใครยังมีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนอีก เข้ามาสอบถามกันแล้วใครที่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยเพราะยังมีคนอีกเยอะเลยที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ เวลาโดนโทรทวงหนี้ก็ลนลานเครียด กลัวว่าจะฆ่าตัวตายไม่ใช่อะไรหรอกยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้เงินทองหายากยิ่งโดนมาบีบโดนมากดดันอย่างเงี้ยเดี๋ยวฆ่าตัวตายไม่เอาช่วยกันช่วยกันง่ายที่สุดคือช่วยกันแชร์นะ ยังไงคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยครับสวัสดีครับ